สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง สามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ แนวทางวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นแนวทางเดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับผม วันนี้วันจันทร์เนาะนะครับเป็นจันทร์อาทิตย์วันจันทร์ที่ เจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆก็แล้วกันเมื่อคืนวันที่หกนั้นลาวสามัคคีหลุดลาวสามัคคี วี ไอ พี มาเด่นรองลาว วี ไอ พี มาเด่นรองตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะก็ขออภัยทุกท่านอีกครั้งนะครับส, สำหรับแนวทางค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับให้หนึ่งกับห้านะครับพี่ๆรูดไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด สามตัวห้า หนึ่ง สองนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหกนะครับรูดที่ หกนะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้านะครับสามตัวศูนย์ หก หนึ่งนะครับ นะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับรูดไปที่เลข เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เก้านะครับสามตัวหนึ่ง เจ็ด สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกค่ำคืนวันที่เจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้แนวทางนะครับเนาะที่แอดวางให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ